สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กระแสทางด้าน QE 3 นะคะ ก็มีแรงหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นได้ค่ะ โดยวันนี้นะคะ เปิดตลาดมาอยู่ที่บริเวณ 1,620 US ดอลลาร์ต่อออนซ์เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,612 ถึง 1,623 นะคะ ราคาทองคำค่ะมีการทรงตัวนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าในกรอบแคบๆค่ะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานหลังจากที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ค่อนข้างแรงค่ะ เมื่อวันศุกร์ถึงวันจันทร์นะคะ ประมาณ 80 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ทั้งนี้นะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการประกาศตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐนะคะ ที่เพิ่มขึ้นในระดับต่ำสุดในรอบ 1 ปีค่ะทำให้กระแสความคาดหวังต่อมาตรการ QE 3 กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ส่งผลทำให้นักลงทุนย้ายเงินลงทุนเข้าสู่ทองคำนะคะในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของสเปนและสถานการณ์ทางการเมืองของกรีซก็ยังคงกดดันต่อราคาทองคำและค่าเงินยูโรนะคะทำให้นะคะค่าเงินยูโรไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1.25 US ต่อยูโรได้นะคะ และราคาทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นในกรอบที่จำกัดขึ้นค่ะ ขณะที่นะคะนักลงทุนจับตาดูผลการประชุมของ G7 นะคะในคืนวันนี้ค่ะ เกี่ยวกับประเด็นนะคะการแก้ไขปัญหาของภาคธนาคารในสเปนค่ะสำหรับในเย็นวันนี้นะคะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็ได้แก่ดัชนีภาคบริการเดือนพฤษภาคมนะคะที่จะประกาศออกมา เราลองมาดูภาพทางเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำค่ะ หลังจากที่ทะยานขึ้นมานะคะ ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆค่ะ โดยเส้น Stochastic นะคะยังคงอยู่ในระยะกลางนะคะ คือมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นสูงขึ้นได้ค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่จำกัดนะคะ ถ้าดูในภาพรายวันนะคะ เส้น Stochastic เริ่มเข้าใกล้สู่ Overbought แล้วนะคะ แนวโน้มการปรับตัวหรือย่อลงมาก็เป็นไปได้สูงค่ะ ซึ่งเรามีแนวรับสำคัญบริเวณ 1,600 1,580 นะคะ ถ้าราคาทองคำยังสามารถยืนเหนือบริเวณดังกล่าวได้ การปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ ขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 1,630 ก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ ซึ่งการผ่านบริเวณ 1,630 นะคะ เราจะมีโอกาสได้เห็นบริเวณ 1,645 และ 1,650 ค่ะ แต่การเพิ่มขึ้นของราคาทองคำนะคะ มีแนวโน้มจะชะลอตัวลงมา เนื่องจากเครื่องมือต่างๆนะคะ อย่างจะเห็นได้จาก RSI นะคะ ติดชนแนวต้านสำคัญนะคะแล้วนะคะ เข้าใกล้บริเวณ 70 แล้วนะคะ Stochastic อยู่ใน Overbought แล้ว ก็ต้องติดตามดูนะคะว่าคืนวันนี้นะคะ หลังจากการประชุม G7 ไปแล้วเนี่ย ราคาทองคำจะเคลื่อนไหวในลักษณะใดนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ บริเวณแนวรับสำคัญบริเวณ 1,600 1,580 นะคะ และแนวต้านที่บริเวณ 1,625 และ 1,630 ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ